สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการสั่งซื้อนะครับที่เพื่อนหลายคนถามมาว่าสั่งยังไงในการซื้อ Infinix Note 10 Pro ในราคา 4,759 บาทนะครับส่วนวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่า Shopee นะครับจะมีโปรโมชั่นทุกๆเดือนครับ เช่น วันที่ 1 เดือน 1 วันที่ 2 เดือน 2 วันที่ 3 เดือน 3 หรือว่าวันที่ 8 เดือน 8เนี่ยครับ วันที่ 9 เดือน 9 ซึ่งเพื่อนๆ น่าจะรอนะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ จะมีโปรโมชั่นนะครับ ในการสั่งซื้อครั้งนี้ผมว่ามีแน่นอนอาจจะมีโค้ดส่วนลดของ Shopee บ้าง บวกกับได้ coin คืนบ้างครับ เพื่อนๆ ก็ลองกดดูนะว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูของผมนะ ผมสั่งวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ในราคา 4,000 นี่ครับ ในราคานี้เลยครับผม เดี๋ยวขอปิดข้อมูลก่อนนะครับ นี่ครับ ผมสั่งซื้อนะครับในราคา 4,759 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ผมใช้โค้ด Shopee ลดนะครับ 840 บาท ราคาปกติมันจะ 5,599 บาท นี่ผมก็เลยลดแบบนี้เลย ผมซื้อจริงนะครับ ผมไม่ได้แบบซื้อของแบบของปลอมอะไรนะ อันนี้ผมซื้อจาก Infinix Thailand โดยตรงเลยครับ Shopee Mall เลยครับในการสั่งซื้อครั้งนี้นะ นี่แหละผมจะมาแนะนำเพื่อน เพื่อนๆก็รอสั่งซื้อวันที่ 9 เดือน 9 ครับผมอาจมีโปรโมชั่นในการสั่งซื้อก็ได้นะพอมันเป็นร้าน Official ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันนี่ครับ มันเป็นร้าน Official ของเจ้าตัวนี้เลยครับ ของเจ้า Infinix Note 10 Pro นะครับ นี่ผมใช้ อันนี้เคสที่ผมใช้นะครับ นี่เลย นี่มันจะมีโปรโมชั่นครับ เพื่อนๆก็รอสั่งซื้อได้ครับผมจริงๆผมสั่งสีเทานะครับ แต่ผมกดผิดเป็นสีตัวสีนี้ครับเนี่ย ตัวเป็นตัวสีคล้ายๆสีแบบ <coughs> สีฟ้านะครับผม นี่ครับ เป็นสีแบบนี้ครับ ฟ้าๆแบบนี้ครับ ผมจริงๆผมกดนี่เลย นี่แหละที่ผมบอก ผมก็ซื้อจริงครับ ซื้อมาใช้ แล้วก็ใช้งานจริง เป็นไงผมก็มารีวิวให้ดู เดี๋ยวผมจะรีวิวอยู่ครับการใช้งานว่าใช้งานเป็นไงแล้วสำหรับการใช้งานของผมนะครับ วันนี้ผมก็แค่มาแนะนำราคานะครับผมว่าผมซื้อช่วงวันที่ 8 เดือน 8 นะสำหรับใครที่ถามผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ